สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการ Coffee@Home กับอิงอิงพจนวันค่ะ รายการสบายๆนะคะออกอากาศทุกวันศุกร์ค่ะ วันนี้นะคะอิงจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโรงภาพยนตร์แห่งใหม่ในอุดรธานี เอส เอฟ Cinema City นะคะเป็นแลนด์มาร์คพลาซ่าอุดรธานีบรรยากาศจะเป็นยังไงหรูหราแบบไหนไปชมกันเลยค่ะ
We are the party party. We shake it boom boom. We are the party party. Party party. We are the party party. We shake it boom boom. We are the party party. Party party. I took my disco nap.
และนี่ก็คือการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับกับห้างศูนย์การค้านะครับแลนด์มาร์คอุดรธานีนั่นเองนะครับ
Everybody goes insane from the sangria margarita. Uh-huh.
I'm your next ex-girlfriend, hot lace and leather, got you sweating, checking on us, cause you know we do it better. Young, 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 wild, come and meet me on the floor. You can have a little taste, but we'll leave you wanting more.
ค่ะแล้วตอนนี้อิงก็อยู่กับนะคะท่านกรรมการผู้จัดการบริษัท เอส เอฟ Cinema City จำกัดนะคะคุณสุวิทย์ทองร่มโพสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ได้มีโอกาสนะคะมาชมบรรยากาศของ เอส เอฟ Cinema นะต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะต้องถามที่มาที่ไปว่า เอส เอฟ เนี่ยเป็นชื่อมาจากไหนทำไมถึงใช้ชื่อนี้คะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตัวโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ Cinema City เนี่ย
ค่ะ
เอ่อเราประกอบธุรกิจโรงภาพยนตร์มาสามกว่า สามสิบ ปีแล้วนะฮะ
ปีค่ะ
โดยผู้ก่อตั้งคือคุณพ่อ
ค่ะ
นะฮะซึ่งคือคุณสมานทองร่มโพ
ค่ะ
เป็นผู้ริเริ่มทำธุรกิจโรงภาพยนตร์นะฮะแล้วก็จากนั้นมาเนี่ยก็พอคุณพ่อเสียไปนะฮะแล้วก็ทางพี่ชายคือคุณสุวัฒน์ทองร่มโพ
ค่ะ อืม
เข้ามาสารงานต่อ
ค่ะ
แล้วก็มาเหมือนกับอย่างที่เรียนนะฮะมาสารงานต่อแล้วก็มาทำให้ตัวธุรกิจของครอบครัวเนี่ยขยายมากขึ้น โดยจุดเริ่มต้นของ เอส เอฟ เราเองเนี่ยเราเริ่มที่ภาคตะวันออก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ขยายธุรกิจโรงภาพยนตร์ในภาคตะวันออกมาจนกระทั่งครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด จังหวัด
ตอนนี้ เจ็ด จังหวัดใช่ไหมคะ
เจ็ด จังหวัดที่
ค่ะ
ภาคตะวันออก
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ต้องเรียกว่าเป็นจุดจุดเปลี่ยน
ค่ะ
หรือเป็นการก้าวกระโดดของ เอส เอฟ อีกครั้งหนึ่งก็คือเรามาเริ่มทำธุรกิจโรงภาพยนตร์ที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ อืมจากตะวันออกก็มาสู่ตัวเมืองใหญ่กรุงเทพเป็นไงบ้างคะ
ถูก ก็อย่างที่เรียนนะฮะด้วยประสบการณ์หรือด้วยความที่เรามีความรู้อยู่แล้วนะครับว่าเอ่อต้องเรียนว่าธุรกิจโรงภาพยนตร์เนี่ยมันอยู่ในสายเลือด
ค่ะ อืม
อย่างที่บอกเกิดมาก็อยู่กับโรงภาพยนตร์แล้ว
จากคุณพ่อมา
เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามั่นใจว่าเราสามารถทำโรงภาพยนตร์ที่ดี
ค่ะ
ได้แล้วก็สามารถที่จะแข่งขันโรงภาพยนตร์ที่อยู่ในกรุงเทพได้
ค่ะ
อีกอย่างที่สำคัญคือเรามองว่าการจะมาเปิดตัวในในกรุงเทพเนี่ย เราต้องเลือก location ที่ดีที่สุด
ค่ะ
ซึ่งต้องเรียกว่าเราเราก็มอง location ที่แข็งแรงที่สุดก็คือศูนย์การค้า
ค่ะ
เอ็ม บี เค หรือมาบุญครอง
อ๋อมาบุญครองสมัยก่อน
สมัยก่อน
โอ้ คนเยอะ
ซึ่งโปรเจกต์นั้นเป็นโปรเจกต์ที่เราลงทุนสูงมาก แล้วก็เรียกว่าการเปิดตัวครั้งนั้นเนี่ยเป็น
ค่ะ
Talk of the Town เลย
อืม
นะฮะแล้วก็หลังจากที่เราเปิดมาบุญครองปั๊บเนี่ย เราประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก
ค่ะ
แล้วก็สามารถสร้างแบรนด์ให้คนกรุงเทพเนี่ยรู้จักโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ มากขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการขยายในโรงภาพยนตร์กรุงเทพเนี่ยจนกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมด สิบสี่ สาขา
สิบสี่ สาขาในประเทศไทย
ใน no ในกรุงเทพมหานคร
ในกรุงเทพเหรอคะ
ในกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพ เฉพาะกรุงเทพ สิบสี่ สาขา
ครับพอหลังจากนั้นเนี่ยพอกรุงเทพเนี่ยเรามองว่า
ค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่ที่สุดแล้วล่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเรามอง location ที่ต่างจังหวัดปัจจุบันนี้เรามีทั่วประเทศแล้ว
ค่ะ
เรามีอยู่ทั้งหมด สามสิบเอ็ด สาขา
สามสิบเอ็ด สาขา
ครับก็จะมีโรงภาพยนตร์อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ โรงภาพยนตร์
โอ้โฮตลอดระยะเวลากี่ปีนะคะ
ครับครับ ที่คุณพ่อก่อตั้งไว้เนี่ยก็ประมาณ สามสิบ กว่าปี
สามสิบ กว่าปี
ครับ
เมื่อกี้บอกว่าจุดเริ่มต้นของการมาทำธุรกิจเนี่ยคุณพ่ออยู่แล้ว คุณพ่อมีโรงภาพยนตร์แรกนี่ใช้เป็น เอส เอฟ เลยไหมคะ
ต้องเรียนว่าในยุคนั้นเนี่ยการตั้งชื่อโรงภาพยนตร์เนี่ย
ค่ะ
เอ่อจะไม่มีแบรนด์
อื
จะเห็นว่าสมัยก่อนอยู่จังหวัดไหน
ม ค่ะ
ก็จะตั้งชื่อตามจังหวัดนั้น
ตามจังหวัดตามชื่อคนประมาณนั้น
โรงโรงภาพยนตร์เราก็เปิดไปทุกทุกสาขา
ค่ะ
ทุกๆจังหวัดถึงจุดหนึ่งแล้วว่าเอ๊ะทำไงที่จะให้คนเนี่ยรู้จักว่าเราเปิดโรงภาพยนตร์เนี่ยมันมีแบรนด์นะฮะก็อย่างที่บอกเราก็เลยเอาชื่อชื่อที่คุณพ่อเป็นคนตั้งชื่อบริษัทไว้คือ
ค่ะ
เอส เอฟ เอส เอฟ ย่อมาจากสมานฟิล์ม
อ๋อ ที่มาที่ไปของ
นะ
เอส เอฟ Cinema มาจาก
สมานฟิล์ม
ชื่อคุณพ่อสมานฟิล์มนั่นเอง เรียกว่าท่านเป็น เป็นคนที่ เอ่อ ก่อตั้งด้วย พยายามสานทุกอย่างมาให้ลูกๆได้ ได้ ได้สานธุรกิจนี้ต่อ ในเรื่องของการบริหารหลังจากที่เรารับ เอ่อ ธุรกิจจากคุณพ่อมาแล้ว ในรุ่นของ ของคุณสุวิทย์เนี่ย เอ่อ ปัญหาที่เจอในเรื่องของการบริหารโรงภาพยนตร์มี มีไหมคะ
การบริหารของ เอส เอฟ เราเองเนี่ย
ค่ะ
เราไม่มีปัญหาเราอาจจะโชคดีที่ ทุกสาขาที่ เอส เอฟ เราไปเปิดเนี่ยเราประสบความสำเร็จทุกที่
อื ม
ต้องให้เครดิตกับทางท่านประธานนะคือคุณสุวัฒน์ทองลำโพซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอส เอฟ เราเนี่ย
ค่ะ
ท่านมองในเชิงมอง location สำคัญเราคิดว่าคนอุดรเนี่ยมีเหมือนกับมี taste ที่ดีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจดีไซน์โรงภาพยนตร์แห่งนี้เนี่ยให้เหมือนกับตอบโจทย์ คนอุดรผมเชื่อว่าโรงภาพยนตร์แห่งนี้เราตกแต่งด้วยบรรยากาศที่หรูหรา
ค่ะ ใช
นะฮะแล้วก็ดูค่อนข้างจะมีคลาส
่
ในขณะเดียวกันก็จะมีความ
ค่ะ
modern ทันสมัยซึ่งผมคิดว่า
ค่ะ
ตรงกับกลุ่มลูกค้าที่อุดรเลยโรงภาพยนตร์แห่งนี้เนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดโรงเรามาเนี่ยเราต้องทำ standard เดียวกับกรุงเทพ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าที่นั่งทุกที่ของ ทุกโรงเนี่ยเราจะเป็นระบบ Stadium Seat ทั้งหมด
อืม
คนกรุงเทพมีปัจจุบันที่ชื่นชอบมากคือโซฟาสวีท
ค่ะ
ซึ่งมีอยู่แถว A
ค่ะ
ทุกโรงเลยไม่ต้องไม่ต้องไปเลือกเลยว่าโรงไหนมีไม่มี
อืม มีทุกทุกโรงเจ็ดโรงเนี่ย standard ในเรื่องของเก้าอี้เหมือนกันหมดกรุงเทพยังไงอุดรอย่างนั้น
เหมือนกันหมด
โอ้โฮ
ถูกต้องแล้วก็ สำคัญที่สุดนะฮะเรื่องของเทคโนโลยี
ค่ะ
ที่เราเอ่อเหมือนกับเรา เอาเทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุดเหมือนกรุงเทพทุกอย่างนะฮะก็คือการติดตั้งระบบ
ค่ะ
Sony Digital Projector โฟร์เค
ค่ะ อืม
คือเรียกว่าเครื่องใช้ เอ่อระบบนี้เนี่ยเป็นระบบที่ดีที่สุดแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความละเอียดภาพที่คมชัด
ค่ะ
ที่เราเรียกว่า โฟร์ เค
ค่ะ
พอเราดูด้วยระบบสามมิติก็จะเห็นว่า
ค่ะ
เอ่อความสว่างหรือมิติต่างๆจะดูคมชัดเจนมากในทุกมิติ
ค่ะเสมือนจริง
ถูกต้อง
แห่งแรกและแห่งเดียวในจังหวัดอุดรธานีด้วย
ครับครับ
นะคะ หนึ่งพันสามร้อย ที่นั่งใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
กับ เจ็ด โรงภาพยนตร์นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง อ่า ข้อมูลดีๆ สักครู่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมบรรยากาศของโรงภาพยนตร์กัน
ครับ
นะคะสำหรับคนที่มาชมในช่วงนี้โปรโมชั่นมีอะไรบ้างคะ
อ๋อโปรโมชั่นฮะแน่นอนครับปรับราคาเนี่ยเอาใจคนอุดรเลยนะครับก็คือราคาจะต่ำกว่ากรุงเทพนะฮะ
บรรยากาศหรูแต่ราคาพิเศษ
ใน ราคาที่คนใช้จ่ายได้อย่างสบายนะฮะก็จะเห็นว่าวันจันทร์อังคารมี
อ่า จ่ายแบบ สบายๆ ค่ะ
ราคาบัตรหนึ่งร้อยบาทสำหรับเก้าอี้ปกติ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็แน่นอนครับโปรโมชั่นมาครบไม่ว่าจะเป็น Movie Day
ค่ะ
ทุกวันพุธดูหนังแปดสิบบาท
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เราอยากให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ย
ค่ะ
มีโอกาสในชมภาพยนตร์ในราคาถูกเพราะฉะนั้นก็เราเลยทำเอ่อเรียกว่าเป็น
อื ม
Student Card
Student Card
ให้กับนักศึกษาทุกคน
ค่ะ
แล้วไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวเราจะมีเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อการตลาดเนี่ยเข้าไปเจาะอยู่ที่โรงเรียนก็จะไปแจกบัตรให้ถึงที่ใช่
เห็นบอกจะมีรถโชว์สำหรับน้องๆที่เรียนอยู่ก็คือหลายๆคนเวลาเลิกเรียนมาอยากมา relax กับเพื่อนๆแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีบัตรแบบเหมือนกับแบบบัตรเอ่อ
ครับ
student card น้องๆก็จะรับส่วนลดพิเศษด้วยเห็นบอกว่าวันนี้สมัครฟรีสำหรับ Grand Grand Opening ของ
ครับ ถูกต้องครับ
เอส เอฟ ส่วนน้องๆนะคะที่อยู่ในโรงเรียนต่างๆนะทาง เอส เอฟ Cinema เนี่ยก็จะมีรถโชว์นะคะที่จะให้น้องๆนี่ได้มีการสมัครบัตร Student Card ด้วยทุกระดับนะคะมาชมภาพยนตร์ได้กับบรรยากาศดีๆ และก็ราคาพิเศษ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศนะคะของ เจ็ด โรงภาพยนตร์ หนึ่งพันสามร้อย ที่นั่ง กับที่นั่งที่บอกว่ากรุงเทพเป็นยังไง อุดรธานีเป็นอย่างนั้นนะคะ เอส เอฟ Cinema City Landmark อุดรธานีค่ะ
จะดีไหมถ้าคุณได้ส่วนลดมากขึ้น จะดีไหมถ้าคุณได้จ่ายน้อยลง Home Cable ที วี มีให้คุณมากกว่ากับกิจกรรมง่ายๆ ด้วยกิจกรรมสะสมแต้ม สะสมครบ หก แต้ม รับบัตรส่วนลดมูลค่า สองร้อย บาท สะสมครบ แปด แต้ม รับบัตรส่วนลดมูลค่า สามร้อย บาท สะสมครบ สิบ แต้ม รับบัตรส่วนลดมูลค่า สี่ร้อย บาท และสะสมครบ สิบสอง แต้ม รับบัตรส่วนลดมูลค่า ห้าร้อย บาท เริ่ม หนึ่ง กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ติดต่อสอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สี่ สอง สาม สี่ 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 ต่อ หนึ่ง สอง
Home Internet ขอแนะนำแพ็กเกจใหม่กับ speed แน่น ๆ ไม่มีกระตุก แล่นปรี๊ดกับราคาเริ่มต้น สอง เมกเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไปจนถึง เจ็ด เมกในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท กับพื้นที่บริการกว้างขึ้น ครอบคลุมมากขึ้น ติดเน็ตโทร ศูนย์ สี่ สอง สาม สี่ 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 Home Internet เปิดโลกใบใหม่ไปกับเรา
ทู Pro Plus คือคลังของผลิตภัณฑ์ชั้นนำ โดดเด่นด้วยเครื่องมือช่างที่หลากหลายสำหรับช่างมืออาชีพ ทู Pro Plus เต็มที่ด้วยคาราวานเครื่องมือสำหรับช่างคุณภาพ เต็มกำลังกับหลากหลายวัสดุก่อสร้าง และการตกแต่งบ้านครบวงจร เต็มใจด้วยการให้บริการกับสุดยอดความสามารถของบุคลากรของเรา ทู Pro Plus ทุกสิ่งพร้อมสรรพสำหรับช่างและคนรักบ้าน
ตอนนี้เริ่มมีตั้ง เก้าสิบ ช่องแล้วใช่ไหมฮะ มีข่าวสารเยอะแยะให้เราเลือกดู ไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ ให้ดูฟรียังไม่เปลี่ยนเลยฮะ
ข่าวสารรู้เรื่องทางแถวบ้านเราเกิดเหตุเกิดปัญหาอะไรมาเนี่ยจะได้รับข่าวสารทั้งหมดเลย เราต้องติดตาม
มีข่าวสารดีๆ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เราสามารถเลือกได้ คิดว่าไม่เปลี่ยนใจค่ะ
ชัดเจนโฮมบริการดีมาก
ยี่สิบ กว่าปีเลยนะตั้งแต่เริ่มมีโฮมเคเบิลมาเวลาติดขัดก็เจ้าหน้าที่เขาก็มาแก้ไขให้อยู่
Home Cable ที วี เก้าสิบ ช่องคุณภาพที่เราคัดสรรเพื่อสมาชิกโดยเฉพาะ ทุกข่าวสารของบ้านเราส่งตรงถึงบ้านคุณ ด้วยคุณภาพภาพและเสียงที่คมชัดที่สุด พร้อมทีมช่างที่พร้อมบริการรวดเร็วทันใจ แล้วคุณจะพลาดได้ไง สนใจสมัครโทร ศูนย์ สี่ สอง สาม สี่ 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 Home Cable ที วี ศูนย์รวมความบันเทิงของทุกคนในครอบครัว
เอาละค่ะ ตอนนี้อิงก็อยู่กับพี่สุพัฒน์นะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนะคะ โรงภาพยนตร์ SF Cinema City นะคะ Landmark Plaza อุดรธานี สวัสดีค่ะ วันนี้บรรยากาศคึกคักมากกับการเปิดตัว เดี๋ยวจะให้พี่สุพัฒน์เป็นคนพาเยี่ยมชมนะคะ เริ่มตั้งแต่บูธของการซื้อตั๋ว
ครับ
ทั้งยูนิฟอร์มทั้งแบบการเลือกแบบนี้เหมือนโรงแรมห้าดาวในกรุงเทพเลย
ก็เรียกว่าเป็นมาตรฐานของ เอส เอฟ
ค่ะ
นะครับซึ่งปกติของ เอส เอฟ เป็นมาตรฐานก็ถือว่าเป็นโรงภาพยนตร์ระดับโลกเราพูดคำนี้ได้เลยนะโรงภาพยนตร์ไทยเป็นโรงภาพยนตร์ที่เทียบชั้นใช้คำว่าระดับโลกได้ไม่อายปากเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับในขณะที่พอมาที่อุดรธานีเรามองว่าคนอุดรเป็นคนที่มี taste
นะ
คนที่มีรสนิยม
ค่ะ
นะครับเราก็เลย ทำโรงภาพยนตร์ที่ค่อนข้างจะหรูหรา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอบโจทย์เชื่อว่าคนอุดรน่าจะถูกใจอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับอันนี้คือ Box Office หรือ
ค่ะ
เคาน์เตอร์จำหน่ายบัตรชมภาพยนตร์ของเรานะครับ
ค่ะบริการดีราคาก็พิเศษออกแบบก็หรูหรามาก
ครับ ครับ ครับ
นอกจาก box office แล้วนะคะเรามีมุมไหนอีกคะพี่สุพัฒน์
ครับ นี่จะเป็นเคาน์เตอร์จำหน่ายอาหารและก็ของว่างเครื่องดื่มนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเรามีโรงภาพยนตร์เจ็ดโรงนะครับซึ่งตั้งแต่โรงหมายเลขหนึ่งจนกระทั่งไปถึงโรงหมายเลขเจ็ด
ทุกโรงบรรยากาศเหมือนกันหมด ที่นั่งเหมือนกันหมด
ที่นั่งเหมือนกันครับมีอยู่สามประเภท
ค่ะ
นะครับก็คือเป็น Deluxe Seat ปกติ
ค่ะ
Premium Seat ที่จะอยู่ถัดมาในแถวหลังๆนิดนึง
ค่ะ
ซึ่งที่นั่งจะกว้างกว่าแล้วก็มีที่พนักแขนสามารถยกขึ้นได้
อื
ก็ไม่รู้ทำไมต้องยกขึ้นนะฮะ
ม
แล้วก็แถวหลังสุดของทุกโรงภาพยนตร์นะครับเราจะมีที่นั่งที่เรียกว่าโซฟาสวีทนะครับชื่อบอกอยู่แล้วนะฮะว่าสวีทไม่ได้ขายเดี่ยวด้วย
<laughs> ค่ะ แสดงว่าเดี๋ยวไม่ขาย
ไม่ขายครับอันนี้จะขายเป็นคู่แล้วก็อยู่แถวหลังสุดที่นั่งกว้างขวางแล้วก็ค่อนข้างจะโอ่อ่า
ค่ะ อืม มีความเป็นส่วนตัว
ครับ
สำหรับคู่รักนะคะ หรือว่าครอบครัวไหนที่ที่อยากจะแบบมาแล้วแบบ
ครอบครัวก็ได้
ความอบอุ่นเหมือนดูอยู่ที่บ้านเนาะพี่สุพัฒน์เนาะ แต่เป็นบรรยากาศของโรง
ใช่ครับ เอนดูได้ค่อนข้างจะแทนที่จะนั่งปกติอาจจะเอนได้มากกว่าปกติ
เหมือนนอนกึ่งนอนเลยนะด้านในนะคะมีเจ็ดโรงด้วยกันนะคะ เราก็จะเห็นบรรยากาศนะคะที่ทั้งแสงสีแล้วก็พรมทุกอย่างที่เป็นการตกแต่งที่ดูดูมีสไตล์มาก
ครับ ครับ
นะคะ
เราเชื่อว่าโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ Cinema City ที่ Landmark Plaza อุดรธานี น่าจะทำให้คนอุดร
ค่ะ
ถูกใจได้
ค่ะ
เมื่อกี้ที่เราเดินมาก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการตกแต่งเรื่องของที่นั่งเรื่องของอะไรกันแต่จริงๆผมผม
ค่ะ
ผมเชื่อว่าคนดูหนังยังไงก็ตาม
ค่ะ
ข้อสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของคุณภาพโรงภาพยนตร์และหนังที่เขาฉายที่เขาอยากจะมาชมกันนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ เราจะมี โรงภาพยนตร์ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเก้าอี้เรื่องของระบบจอ
ค่ะ
นะครับขนาดจอระบบเสียงเทคโนโลยี ต่างๆที่ดีที่สุดในโลกถูกรวมไว้ที่นี่
ค่ะ
ให้คนอุดรโดยเฉพาะ
ค่ะ
นะครับ เรามีทั้งระบบฉายปกติ เรามีระบบฉาย ดิจิตอล
ค่ะ
โฟร์ เค นะครับ แล้วก็ยังมีระบบฉาย สาม มิติดิจิตอล Sony Digital
อืม
ทรี ดี
ค่ะ
ซึ่งณปัจจุบันถือเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เป็นโรงภาพยนตร์สามมิติที่น่าจะเรียกว่าดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลก
ค่ะ
แล้วก็มีเฉพาะที่
ค่ะ
SF Cinema City
ว้าว
เท่านั้นด้วยนะครับ
ค่ะ
น่าจะทำให้คนดูหนังถูกใจได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
อิงไม่จำเป็นต้องเชิญชวนนะคะ ดูจากบรรยากาศและฟังคำพูดของพี่สุภาแล้วบอกได้เลยว่าที่นี่เจ๋งจริงๆนะคะ
ครับ
ใครที่มีเวลาว่างหรือว่าอยากจะมารีแลกซ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิด
คะ มีอะไรพิเศษอีกคะ
แพงไหม
แพงไหมพี่
ผมว่าคนดูอยากรู้
ราคาอะราคาราคา
ต้องบอกว่าคุ้มมากสมมาตรฐานสมราคามากนะครับ บัตรราคาของเราจะอยู่ที่ที่นั่งปกติที่เมื่อกี้บอกว่า
ค่ะ
deluxe seat นะฮะวันจันทร์ถึงวันพุธ
จันทร์พุธ
ครับจะเป็นราคาหนึ่งร้อยบาท
จันทร์อังคารพุธหนึ่งร้อยบาทที่นั่งปกติค่ะ
ครับ แล้วก็พฤหัสถึงวันอาทิตย์จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดนี้เองเราก็ยังมีโปรโมชั่นรองรับในช่วงเปิดโรงภาพยนตร์ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นวันพุธ
ค่ะ
Movie Day ดูหนังทั้งวันทุกเรื่องทุกรอบในราคา แปดสิบบาทเท่านั้นนะครับ เรายังมีอีกไม่เฉพาะวันพุธแต่สำหรับทุกวันเลยสำหรับนักเรียนนักศึกษาเรามี
ค่ะ
Student Card นะครับบัตรราคาเป็นบัตรบัตรสิทธิพิเศษสำหรับ
อะฮะ
นักเรียนนักศึกษาที่ดูหนังในราคาก่อนหกโมงเย็น
ค่ะ ค่ะ
ราคา แปดสิบบาท มีรอบดึกอีก
ค่ะ
Late Night
อืม
นะครับตั้งแต่สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับในราคา แปดสิบบาท
ค่ะ
นะครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มแล้วก็เชื่อว่าน่าจะน่าจะ
ถูกใจ
สนุกกับการชมภาพยนตร์ในราคาที่เรียกว่าสบายกระเป๋ามาก
ใช่ค่ะนะคะบรรยากาศดีราคาสบายกระเป๋าบริการดีแบบนี้อย่าลืมค่ะ
ครับ
กับโรงภาพยนตร์ SF Cinema City นะคะแลนด์มาร์คพลาซ่าอุดรธานี วันนี้ขอบคุณพี่สุพัฒน์มากค่ะ ขอบคุณคะ
ขอบคุณครับค่รับ
เอาละค่ะ วันนี้เวลาของรายการ Coffee@Home ก็หมดเวลาลงแล้ว วันนี้หลายๆ คนก็คงจะได้เห็นบรรยากาศเต็มอิ่มกับความสุขและก็โปรโมชั่นแล้วนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ อิงอิงจะพาคุณผู้ชมไปพบและก็มีรายการอะไร หรือว่ามีเรื่องราวอะไรดีๆ ติดตามได้ในรายการ Coffee@Home วันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ